เป็นปัญหาดราม่าที่ลากยาวกันมานานค่ะสำหรับเรื่องราวดราม่าของหนุ่มแน็กชาลีกับติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอันและด้อมคู่จิ้นอื่นๆ
ที่แฟนคลับบางกลุ่มเกิดความขัดแย้งกัน โดยเฉพาะในด้อมคู่จิ้นต่างๆ ส่งผลให้น้องขุยอันรู้สึกเครียดและกังวล เพื่อแก้ปัญหาดราม่าต่างๆ น้องขุยอันก็ได้ตัดสินใจลบรูปคู่กับแน็กชาลีออกจากอินสตาแกรมค่ะ แต่ก็กลับมีแฟนคลับบางส่วนเข้าไปต่อว่าฝ่ายชายอย่างหนัก ล่าสุดค่ะในไลฟ์วันที่ สิบ มกราคมของน้องขุยอันก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านทางโซเชียลว่า ขอร้องแฟนคลับอย่าโจมตีแน็กชาลีอีก โดยขุยอันก็ได้กล่าวว่า น้องขอบคุณแน็กชาลีที่ทำให้ครอบครัวทานตะวันเติบโตและทำให้แฟนๆรู้จักกันมากขึ้น พร้อมย้ำว่าน้องสนับสนุนและ support แน็กชาลีในทุกเรื่องเสมอ เรื่องจิ้นจิ้นได้แต่ต้องไม่ทำให้คนอื่นอึดอัดและโยงไปหาคนอื่น โดยขุยอันวอนให้ทุกคนหยุดการทะเลาะกัน และขอให้เรื่องดราม่าจบลงแต่เพียงเท่านี้ พร้อมยืนยันว่าน้องยืนอยู่เคียงข้างแน็กชาลีเสมอ
นี่ขุยอันอยากพูดขุยอันเข้าใจ so many เพื่อนเพื่อนอ่า my friend ขุยอัน F C so angry ทำไม so angry but ขุยอันอย่าขุยอันอย่าพูดอืมขุยอัน now so many many F C ทำไมเข้าเข้าใจขุยอัน I think อืมเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า F C เข้าใจขุยอัน because P Charlie ใช่ไหม because P Charlie so เพื่อนเพื่อนเข้าใจขุยอัน look ขุยอัน love ขุยอัน and ขุยอัน together we are together every day in there we are one big family but ควรเข้าใจเพื่อนเพื่อน angry angry โมโหเพื่อนเพื่อนโมโห but I think we are together in there we are big family in there now uh because P Charlie เพื่อนเพื่อนเข้าใจขุยอัน so I think we are don't battle uh P Charlie don't โมโหไม่ได้โมโห we are need thank you one heart thank you thank you P Charlie Because we are, uh, because he, because he เพื่อนเพื่อนเข้าใจขุยอัน we are together love เข้าใจไหมเข้าใจเพื่อนเพื่อน Can understand? Can understand? เข้าใจอืม Because we are together in there. We are together, big family.
ให้ ให้สื่อสารให้แปลว่า ก็คือ ไม่อยากให้ทุกคน ไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะไป เหมือนกับโจมตีหรือว่าร้ายหรือว่า พูดอะไรให้ชาลีในทางที่ไม่ดีเพราะว่า น้องก็รู้สึกขอบคุณชาลีมาตลอดการที่น้องได้รู้จักเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ย ก็เพราะว่าชาลีเป็นคนนำทุกคนมาเจอกับน้องเพราะฉะนั้นน้องไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบไม่ดีหรือว่า น้อยใจเสียใจอะไรเกี่ยวกับชาลีทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ คือมิตรภาพที่ดีนะครับผมก็คือไม่ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามน้องจะปกป้องใครไม่ปกป้องใครก็คือ น้องไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับผม ก็คืออยากให้ทุกคนรักชาลีแล้วก็ อยู่ข้างชาลีด้วยนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนแบบอะไรนิดหน่อยก็ไปโยงเป็นดราม่าหมดอะไรเงี้ยมันจะทำให้ห้อง มันจะทำให้ห้องเกิดความแบบ ไม่ปรองดองกันนะฮะ เกิดความไม่สนุก เนาะ น้องแค่อยากจะสื่อตามนี้นะครับผม
Don't cry, เพื่อน why cry?
Don't cry
Don't cry.
happy cry
เพื่อนไม่ happy cry ทำไม
nothing
ทำไม
คือเราต้องเข้าใจนะครับผมว่า ในนี้ก็คือทุกคนเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ดีต่อกันในความสัมพันธ์อย่างอื่นนะ เราอย่าไป คือจิ้นได้แต่อย่าไปโยงไปโฟกัสมั่วจนแบบ เป็นความกดดันเป็นความแบบอึดอัดให้กับน้องๆไม่ว่าจะน้องผู้ชายและน้องผู้หญิง ทุกคนที่อยู่รอบข้างชาลีรวมทั้งตัวน้องก็คือเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันนะครับผมก็คืออย่าไปโจมตีอย่าไป ว่าให้น้องคนไหน ที่อยู่รอบข้างตัวชาลีเลยนะครับผม คือในส่วนตัวของน้องอะน้องคิดว่าทุกอย่างเป็นมิตรภาพที่ดีที่สวยงาม เอาละ ว่ามีว่า
好了。
สิ่งที่น้องอยาก พูดอีกอย่างก็คือว่าการที่น้องมีคนรู้จักมีคนติดตามและมีคนดูในทุกไลฟ์ เยอะเหมือนอย่างทุกวันนี้ เหตุผลหลักเลยก็คือมาจากชาลี ก็คือ น้องรู้สึกขอบคุณชาลีเสมอ และน้องจะสนับสนุนทุกอย่างที่ชาลีทำให้กำลังใจทุกอย่าง ทุกสถานการณ์ของชาลีนะครับผม อยากจะขอให้ทุกเพื่อนๆทุกคนอ่ะอย่าไปด่าไปว่าไปติชาลีเนาะบางทีเขาว่ามีเหตุผลส่วนตัวของเขาอาจจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องคอย support ชาลีเสมอนะครับ เดี๋ยวสอหอจะคอยแอบดูอยู่นะครับใครตีกันนะครับ โอเค Have a good day.
นี่ไอ้สบายดีปีใหม่ค่ะ
สบายดีปีใหม่ sister
อืม
บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะ Tomorrow tomorrow พี่ชาลี come on ขุยอัน fight hey โอเคไหม Tomorrow ขุยอันจริงจริงพี่เลยพี่ชาลีเพื่อนเพื่อน don't โมโหขุยอัน help you อ่ะ fight hey tomorrow โอเคไหม don't โมโหนะ don't fight hey don't pull don't pull hey no good ขุยอัน tomorrow จริงจริง fight hey โอเคขุยอัน just video fight hey ขุยอันสิขุยอันโมโหแล้วขึ้นไปเดี๋ยวอยู่จริงจริงทำไมอะขุยอัน family จริงจริง so โมโห I fight you OK อืม OK now 碰碰 อย่าได้พูนะอย่าได้พูอย่าได้พู stop don't pull hey no good OK ไหม OK ค่ะอืม OK ค่ะ stop drama today in Korea stop finish.
No, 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 no.
อันนี้แคว
Just I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry,
I'm sorry,
singer or Korean, Korean.
是他们
ครับ
ขุยอัน
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Just very, very, very tired.
Please sleep in Korean dear and in Korean dear in Korean dear in Korean dear dear.
Sorry, I'm sorry.
<laughs> Just
Oh, I want to, I want to, uh, together broadcast.
อะไรนะ
น้องสาว น้องสาว I want to together broadcast.
이거 뭐, 못해요.
아, 그래?
저, 저 시동이 안 걸려요.
시동이 안 걸린다고? 아, 오케이. วันนี้ทุกคน I'm a first meet and ขุยอันน้องสาว and singer พี่สาว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ